เอ้า ไหนล่ะน้องเมียเอง ไหนว่าวันนี้จะได้แอมเด็กนักเรียนไงวะ
ไม่ได้เว้ย วันนี้วางแผนมาไม่ดีเท่าไหร่แต่วันพรุ่งนี้จะขออนุญาตลูกหญิงมารับพิงตอนนั้นแหละไม่รอดแน่
นี่แกจะเอาตัวพิงไปงั้นเหรอ ได้ ฉันจะพยายามขัดขวางแกทุกวิถีทาง เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่
พี่ทัศน์ นี่พี่คิดไม่ซื่อกับพิงค์อย่างนั้นเหรอพิงค์เป็นน้องสาวฉันนะพี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
ลูกหญิงพี่ขอโทษวันนั้นพี่คิดน้อยไปหน่อยแล้วก็นึกสนุกกับเพื่อนอ่ะ ลูกหญิงอย่าโกรธพี่เลยนะ
ไม่ ในเมื่อพี่ไม่ซื่อสัตย์กับฉันแถมพี่ยังล่อลวงเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดอีกพี่ก็ไปชดใช้กรรมในคุกแล้วกันตำรวจคะจับมันไปเลยค่ะ
ลูกหญิงลูกหญิง ลูกหญิงพี่ขอโทษ
พิงค์ พี่ขอโทษนะ ที่พี่พาคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตเราอะ ถึงพิงค์จะไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของพี่ แต่ว่าพี่ก็รักพิงค์มากๆนะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ มันไม่ใช่ความผิดของพี่ลูกหญิงนะจ๊ะ
คุณคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆนะ ที่คุณช่วยเหลือพิงค์อะ คุณเป็นคนดีจริงๆ
จริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรนักหรอก แต่ที่ผมคอยปกป้องและช่วยเหลือพิงค์ ก็เพราะว่าพิงค์ คือลูกสาวของฉันเอง
ฮะ ลูกสาว
ใช่ครับ พิงค์คือลูกสาวแท้ๆของฉันเอง เมื่อสิบแปดปีก่อน ผมเอาพิงค์ไปไว้ที่หน้าบ้านคนรวยบ้านหนึ่ง เพราะคิดว่าถ้าเขาได้อยู่กับคนที่มีฐานะที่พร้อมจะเลี้ยงดูเขาได้ อนาคตเขาคงดีกว่าอยู่กับนักเลงที่เอาตัวไม่รอดแบบผมแน่นอน พิงค์ลูกพ่อ พ่อจำเป็นต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าพ่อมีเงินเมื่อไหร่ สามารถสร้างครอบครัวได้ พ่อสัญญานะ ว่าพ่อจะกลับมารับพิงค์เอง แต่ระหว่างทาง พ่อจะดูพิงค์และปกป้องพิงค์อยู่ห่างๆ พิงค์ลูกพ่อ พ่อไปแล้วนะ
แม่ มีคนเอาเด็กมาทิ้งไว้แถวนี้
หลังจากนั้น พ่อก็คอยดูพิงค์อยู่ห่างๆ แล้วก็เห็นว่าไอ้ทัศน์มันพยายามล่อลวงพิงค์ พ่อก็เลยออกมาปกป้องและคอยช่วยเหลือพิงค์ พิงค์ พ่อขอโทษนะที่ทำให้พิงค์กลัวตั้งแต่แรก และพ่อก็ขอโทษ ที่เคยทิ้งพิงค์ไป
ไม่เป็นไรเลยค่ะพ่อ หนูเข้าใจทุกอย่าง และอีกอย่างพ่อก็เฝ้าดูหนูอยู่ ต่อไปนี้เรามาอยู่ด้วยกันนะคะพ่อ
เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ
ดูสิ พ่อยังจำวันเกิดหนูได้เลย เรามาเป่าเค้กกันนะคะ
ทุกคนเกิดมาย่อมมีความรู้สึก รู้สำนึก และรู้จักบุญคุณ